ว่าไงวัยรุ่นสองล้ออ้าวชมชมชมมาใหม่ เดิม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 เครื่องเงียบฟรีดาว บอแมนบอแมนฟรีดาว ดาวเจ้าหน่อยเด้อผ่อน 2,200 บาทนะครับ มา PCX ปี 2016 เครื่องเดิมเดิมนิ่มครับ เพิ่งมาเลยจาก นนทบุรี มาจากนนทบุรีเลย ไปขับเอามาบางกี่ อันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ ริ้วรอยเดี๋ยวเก็บงานให้ครับผมนะ มีการ ล้มมาครับพี่น้อง ล้มมา คนขายขับมาขายได้ ยังไม่ถึงกับขั้นตาย ขับมาขายได้ยังไม่ทันตายนะ ก็ ดาวจังหน่อยผ่อน 2,200 บาท 3 ปีมาดูดูดู ดูรอบคัน ฟังเสียงเครื่อง เครื่องเดิมเครื่องเดิม ไม่ตกไม่แตก
เงียบเงียบไม่เอาเลยพี่เงียบเงียบขอ
ฮะ
ไม่ตัดเหรอ
ไม่ตัดไม่ตัด แค่ remap หัวเทียน อุด EGR อุดหัวฉีดอุดหัวฉีด มันจะวิ่งไม่ออกนะพี่ ไม่แค่ 80,000 โล รถบ้าน เจ้าของป้ายแดงมือเดียวครับผม เจ้าของยังไม่ทันตายนะ เพราะว่าเขาขี่มาเขาบอกว่าจะขายให้เสี่ยยะ เขาก็เลยรีบขี่มาแล้วก็ขับรถล้ม
อืม
เขาพูดให้ฟังเนี่ยเขาขับรถล้มมีริ้วมีรอย เดี๋ยวพี่จะจัดการให้อีกทีหนึ่งว่าจะทำอะไรได้มั่งนะครับผม เอาส่งทั่วไทยวัยรุ่นสองล้อแชร์ไปครับผม แจ๋ว